สวัสดีเจ้า สิริณัฏฐ์ กตัญญุตาวรรณเจ้า เป็นนักศึกษาของสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน คณะศิลปศาสตร์ สาขาการพัฒนาชีวิตและประกอบการชุมชนเจ้า หลังจากที่เล็กได้เข้ามาเรียนรู้ของสถาบันนะเจ้า เล็กก็ได้ทำโครงงานของอินลี้เกษตรฟาร์ม เป็นลักษณะของการทำฟาร์มสเตย์สไตล์แบบ vegan นะคะ เป็นการทำเกษตรอินทรีย์ผสมผสาน คือกินทุกอย่างที่ปลูก แล้วก็ปลูกทุกอย่างที่กินนะเจ้า วันนี้เล็กจะพาเพื่อนๆเข้ามาชมในโครงงานว่าในโครงงานของอินลี้เกษตรฟาร์มเนี่ยเล็กทำมาอย่างพ่อง ตามเข้ามาดูเลยนะเจ้า โครงงานของอินลี้เกษตรฟาร์ม วัตถุประสงค์หลักก็คือการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว และสร้างความหลากหลายในการแปรรูป รวมทั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนตัวเจ้า และกิจกรรมหลักๆที่ทำในโครงงานก็คือการทำฟาร์มสเตย์แบบ vegan อาหารเพื่อสุขภาพ การทำเกษตรอินทรีย์ผสมผสาน การทำการแปรรูป ผักชยา กล้วยตาก และก็พืชผักสมุนไพรต่างๆที่อยู่ในสวน รวมทั้งสมาชิกเครือข่ายในชุมชนเจ้า ผลจากการทำโครงงานของอินลี้เกษตรฟาร์ม ก็ทำให้มีรายได้เสริม มากยิ่งขึ้น มีรายได้กระจายสู่ชุมชน ตลอดระยะเวลาในการทำโครงงาน ก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จ 80% ซึ่งผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของอินลี้เกษตรฟาร์ม ก็นำออกจำหน่าย ทั้งในการขายในระบบออนไลน์ และการออกบูธแสดงสินค้า และจำหน่ายในงานต่างๆ ทั้งของภาครัฐและเอกชน การทำโครงงานอินลี้เกษตรฟาร์ม ทำให้ข้าพเจ้าได้รับประสบการณ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นในด้านการทำเกษตรอินทรีย์ การทำฟาร์มสเตย์ ท่องเที่ยวเชิงเกษตร การทำตลาดออนไลน์ และการได้รู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น ประสบการณ์เหล่านี้มีค่ามากมาย ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการพัฒนาชีวิตและการประกอบการต่อไปเจ้า